เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ เราจะเจอกันเป็นประจำนะคะ วันพฤหัสบดีค่ะในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง นันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรายงานตัวมาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ประเด็นที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจสอบกรณีพิเศษ โครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียน น่าจะเป็นลักษณะแบบเหมือนกับที่จังหวัดทุกๆจังหวัดเขาจะมีวงเวียนที่มีหอนาฬิกาประมาณนั้นไหม
ใช่เลยครับคุณนภพัฒน์หรือคุณผู้ฟังเนี่ยก็จะเห็นว่าแทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับก็จะมีหอนาฬิกาน่าจะเป็นของตัวเองแทบจะทุกที่นะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีการก่อสร้างในรูปแบบที่แตกต่างกันไปไม่ได้มีแพทเทิร์นอะไรที่ตายตัวนะครับบางจังหวัดอย่างภาคเหนืออย่างเชียงรายเขาก็จะมีการสร้างหอนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงรายเลยนะครับซึ่งการก่อสร้างหอนาฬิกาแต่ละที่ก็จะต้องใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างเมื่อมีการใช้เงินงบประมาณในการก่อสร้างนะครับก็เป็นหน้าที่ของสตงนะครับที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบว่าการใช้จ่ายเงินเป็นไปถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยมีคำแนะนำอย่างไรให้กับหน่วยรับตรวจบ้างเพื่อให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับในวันนี้ครับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงเราก็มีโครงการการตรวจสอบกรณีพิเศษโครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนของหน่วยงานแห่งหนึ่งซึ่งในวันนี้นะครับวิทยากรที่จะมาพูดคุยกับเราในหัวข้อนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสมพรภูมีผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่15สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสคุณธนภัทรและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะเราตั้งหัวข้อไว้ว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบกรณีพิเศษ โครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียน เพราะฉะนั้นต้องถามค่ะ กรณีพิเศษต่างจากตรวจสอบกรณีปกติตรงไหนคะ
ครับสำหรับการตรวจสอบกรณีพิเศษนะครับเป็นการตรวจสอบลักษณะหนึ่งของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับเป็นการตรวจสอบเรื่องที่มาจากเรื่องร้องเรียนบัตรสนเท่หรือเป็นเรื่องที่ส่งมาจากการตรวจสอบลักษณะอื่นจากสำนักตรวจสอบต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเช่นมาจากการตรวจสอบงบการเงินรายงานการเงินการตรวจสอบจัดซื้อจัดจ้างซึ่งการตรวจสอบกรณีพิเศษเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริง เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานและพฤติการแห่งการกระทำผิดน่าเชื่อว่ามีข้อบกพร่องก่อให้เกิดความเสียหายหรือโดยทุจริตตามกฎหมายวินัยการเงินการคลังหรือกฎหมายอื่นถ้าจะให้เรียกแบบง่ายๆนะครับคือเป็นการตรวจสอบสืบสวนทำนองเดียวกันกับการสืบสวนตามประมวลกฎหมายอาญานะครับถ้าจะถามว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างจากการตรวจสอบอื่นอย่างไรผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะแบ่งเป็นลักษณะการตรวจสอบออกเป็น3ด้านนะครับ1ด้านการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพการดำเนินงานด้านที่2เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายด้านที่3เป็นการตรวจสอบการเงินซึ่งการตรวจสอบกรณีพิเศษก็อยู่ในด้านการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายแต่เป็นการตรวจสอบในเชิงลึกที่น่าเชื่อว่ามีการทุจริตสำหรับในความเหมือนในการตรวจสอบแต่ละด้านนะครับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ประสิทธิภาพการดำเนินงานหรือด้านตรวจสอบปฏิบัติตามกฎหมายหรือด้านการเงินนะครับก็เป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและพิจารณาว่ามีการกระทำถูกต้องตามระเบียบกฎหมายข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีหรือแบบแผนการปฏิบัติราชการมีความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพหรือไม่อย่างไรส่วนในความแตกต่างจะมีขีดเส้นแบ่งอยู่ก็คือหากเป็นกรณีที่มีการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบและมีพฤติการที่น่าเชื่อว่ามีการทุจริตก็จะเข้าสู่ระบบการตรวจสอบกรณีพิเศษซึ่งจะมีสำนักเฉพาะตามโครงสร้างที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการตรวจสอบสำหรับในส่วนภูมิภาคผู้มีหน้าที่รับผิดชอบก็คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคครับ
ครับเรียกได้ว่าประชาชนผู้ที่รักเงินแผ่นดินเนี่ยอาจจะมีการแจ้งข้อมูลเข้ามาว่าตรงนี้อยากให้สตง.ไปตรวจสอบหน่อยเราก็อาจจะเป็นเคสของการตรวจสอบกรณีพิเศษได้นะครับสำหรับในกรณีศึกษาที่เรานำมาคุยกันในวันนี้นะครับก็คือการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนอยากจะสอบถามท่านผู้ช่วยครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเราถึงเลือกตรวจสอบโครงการก่อสร้างหอนาฬิกานี้ครับ
ครับที่มาเรื่องโครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนนะครับเป็นเรื่องที่สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดได้ตรวจสอบหน่วยงานแห่งหนึ่งในจังหวัดซึ่งเป็นการตรวจสอบสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างเป็นการตรวจสอบด้านการปฏิบัติตามกฎหมายที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับจากการตรวจสอบพบว่ามีข้อบกพร่องอยู่2ประเด็นนะครับประเด็นที่1คือแบบรูปรายการมีการกำหนดนาฬิกายี่ห้อไว้เป็นการเฉพาะเจาะจงโดยยี่ห้อดังกล่าวบริษัทผู้ผลิตอยู่ต่างประเทศแต่มีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยจำนวนหนึ่งรายการกำหนดดังกล่าวเป็นการเอื้อประโยชน์แก่ผู้ขายรายใดรายหนึ่งเป็นการมุ่งหมายมิให้การแข่งขันในการเสนอราคาอย่างเป็นธรรมส่วนประเด็นที่2จากการตรวจสอบก็พบว่านาฬิกาที่ส่งมอบเป็นยี่ห้ออื่นซึ่งไม่ตรงกับที่กำหนดไว้ในแบบรูปรายงานการก่อสร้างตามสัญญาผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุควบคุมงานและตรวจรับไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการในสัญญาทำให้ราชการเสียหายและเป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ.
2560 และน่าเชื่อว่าเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ครับนี่คือ2ประเด็นที่สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดได้ตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับแต่เนื่องจากตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดกรณีพบว่าการตรวจสอบน่าเชื่อว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นก็จะต้องส่งเรื่องให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่และอำนาจในการตรวจสอบต่อไปทั้งนี้ก็เป็นไปตามระเบียบสำนักการตรวจเงินแผ่นดินว่าด้วยการตรวจสอบกรณีพิเศษและการเสนอเรื่องความผิดวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2562 นี่คือที่มาของการตรวจสอบกรณีพิเศษครับ
ค่ะแล้วอย่างกรณีเรื่องที่เราหยิบยกมาคุยกันวันนี้ค่ะคือเกิดอะไรขึ้นเหรอคะที่เราไปตรวจสอบเจอมันมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเหรอคะ
ครับผมขออนุญาตอธิบายทีละประเด็นนะครับประเด็นที่1นะครับกรณีการกำหนดนาฬิกาเป็นยี่ห้อเฉพาะเจาะจงในรายการประกอบแบบจะทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับตามระเบียบจากการตรวจสอบจากพยานหลักฐานนะครับข้อเท็จจริงพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับคือมีการทำสัญญาก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนตามแบบรูปรายการซึ่งเป็นเอกสารส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาในส่วนของนาฬิกาปรากฏว่าได้มีการกำหนดรายละเอียดยี่ห้อและรุ่นนาฬิกาเป็นยี่ห้อหนึ่งสมมติว่านะเป็นยี่ห้อกจึงมีปัญหาว่าจะกำหนดเช่นนี้ได้หรือไม่ซึ่งตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 มาตรา 9 ได้บัญญัติไว้ว่าการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้างให้หน่วยงานของรัฐคำนึงถึงคุณภาพเทคนิคและวัตถุประสงค์ของการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุนั้นและห้ามมิให้กำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุให้ใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งหรือของผู้ขายรายใดรายหนึ่งโดยเฉพาะเว้นแต่พัสดุที่จะทำการจัดซื้อจัดจ้างตามวัตถุประสงค์นั้นมียี่ห้อเดียวหรือจะต้องใช้อะไหล่ของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งก็ให้ระบุยี่ห้อนั้นได้เมื่อเราพิจารณาตามพระราชบัญญัติดังกล่าวแล้วจะเห็นว่าเขาห้ามระบุยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งหรือคุณสมบัติใกล้เคียงกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งจึงแสดงให้เห็นว่าเป็นการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 มาตรา 9 นะครับจึงมีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยว่าการกำหนดยี่ห้อและรุ่นของนาฬิกาเป็นยี่ห้อกอดังกล่าวว่าเป็นการมุ่งหมายมิให้มีการแข่งขันในการเสนอราคาอย่างเป็นธรรมเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ. 2542 หรือไม่นะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่ต้องวินิจฉัยนะครับในการตรวจสอบกรณีพิเศษซึ่งจากการที่เราไปสืบทางอีเมลจากบริษัทของยี่ห้อกอได้สอบถามราคาปรากฏว่านาฬิกายี่ห้อกอมีตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทยและจากการสอบถามบริษัทก็ทราบว่าในการสั่งซื้อนาฬิกาจะไม่ปิดกั้นผู้ใดไม่ว่าจะเป็นห้างร้านบริษัทหรือบุคคลใดก็ตามสามารถที่จะสั่งซื้อและนำมาติดตั้งได้นะครับเมื่อเราได้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้จึงพิจารณาได้ว่ายังไม่เข้าข่ายองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพ.ศ.
2542แต่ยังไงเสียก็ยังคงมีการกระทำผิดคือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 มาตรา 9 นะครับนี่คือประเด็นที่1ครับส่วนประเด็นที่2กรณีช่างควบคุมงานและกรรมการตรวจรับพัสดุควบคุมงานและตรวจรับไม่ตรงกับที่กำหนดไว้ในแบบรูปรายการงานก่อสร้างตามสัญญาข้อเท็จจริงนะครับตามสัญญาระบุนาฬิกาเป็นยี่ห้อกแต่การส่งมอบของผู้รับจ้างและการตรวจรับของคณะกรรมการตรวจรับและช่างควบคุมงานกลับเป็นยี่ห้อกสำหรับประเด็นนี้ก็ได้พิเคราะห์จากพยานหลักฐานและพยานบุคคลของผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเห็นว่านะครับสาเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงยี่ห้อเนื่องจากคณะกรรมการตรวจรับได้ประชุมร่วมกันแล้วเห็นว่ามีหลักฐานมายืนยันว่ายี่ห้อขอมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับยี่ห้อกที่ระบุไว้ในสัญญาแต่มีอายุการใช้งานที่ยืดยาวนานกว่าประกอบกับมีราคาแพงกว่าจึงได้ร่วมกันอนุมัติให้ใช้นาฬิกายี่ห้อขอแต่ไม่ได้ดำเนินการเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาและดำเนินการแก้ไขสัญญานะครับในชั้นนี้เราจึงไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานอื่นใดเพียงพอที่จะพิสูจน์จนเชื่อได้ว่ามีบุคคลใดเจตนาหรือมีพฤติการแจ้งชัดว่าได้กระทำผิดอันเป็นเหตุให้ทางราชการเสียหายเข้าข่ายความผิดอาญาพฤติการเป็นเพียงแต่เป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 นะครับซึ่งในการตรวจสอบกรณีนะครับเพื่อจะนำบุคคลใดคนหนึ่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือกล่าวโทษว่ามีการกระทำผิดกฎหมายอาญานั้นสำนักงานการตรวจแผ่นดินของเรานะครับต้องตรวจสอบจนได้หลักฐานจนได้ความแจ้งชัดอย่างแท้จริงและต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องชี้แจงแสดงพยานหลักฐานของตนอย่างเต็มที่นะครับนี่คือประเด็นข้อตรวจพบที่สำคัญ2ประเด็นครับ
ครับการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบต่างๆที่หน่วยรับตรวจจะต้องทำในการก่อสร้างเนี่ยนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วครับมีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับผลกระทบนะครับตามประเด็นที่ตรวจสอบอาจจะไม่มีผลกระทบนะครับเพราะเนื่องจากไม่ได้มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากมีการจัดซื้อจัดจ้างกรณีอื่นๆหากมีการระบุยี่ห้อในการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของพัสดุทำให้ผู้ประกอบการรายอื่นขาดโอกาสในการเข้ายื่นข้อเสนอราคาและอาจเป็นการเปิดโอกาสให้ไม่มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมก็ส่งผลให้กับการจัดซื้อจัดจ้างไม่โปร่งใสและกรณีการตรวจรับไม่เป็นไปตามสัญญาก็เช่นเดียวกันครับก็อาจให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการได้และไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและประเทศชาติครับ นี่คือผลกระทบกรณีดำเนินการไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายนะครับ
อืม ค่ะ พอเราพบประเด็นต่างๆตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเราให้คำแนะนำอะไรไปบ้างอะคะ
ครับสำหรับคำแนะนำนะครับข้อเสนอแนะไปยังหน่วยรับตรวจทั้งสองประเด็นดังกล่าวข้างต้นนะครับสำนักงานการตรวจภูมิภาคก็ได้พิเคราะห์จากพยานหลักฐานและพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับเห็นว่ามีการกำหนดยี่ห้อของนาฬิกาไว้ในรายการประกอบแบบโครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนเป็นการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ.
2560 การส่งมอบและการติดตั้งนาฬิกาไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการที่กำหนดไว้ในสัญญาและกรรมการตรวจรับพัสดุได้ร่วมกันอนุมัติให้ใช้นาฬิกาอีกยี่ห้อหนึ่งโดยไม่ได้ดำเนินการเสนอผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจเพื่อพิจารณาและดำเนินการแก้ไขสัญญาเป็นการไม่ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 แต่ยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือพยานหลักฐานใดเพียงพอที่จะพิสูจน์จนเชื่อได้ว่า มีบุคคลใดเจตนาหรือมีพฤติการแจ้งชัดว่าได้กระทำความผิด อันเป็นเหตุให้ทางราชการได้รับความเสียหายพฤติการดังกล่าวเป็นเพียงแค่การไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 มาตรา 9 และตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพ.ศ. 2560 ข้อ 161 และข้อ 165 กรณีดังกล่าวจึงพิจารณาได้ว่าเป็นข้อบกพร่องเนื่องจากเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีหรือแบบแผนการปฏิบัติราชการและมีลักษณะเป็นการจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายตามในพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 ประกอบมาตรา 95 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจแผ่นดินพ.ศ. 2561 จึงเห็นควรดำเนินการแจ้งผู้ที่มีอำนาจดำเนินการทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปคือในกรณีแจ้งเฉพาะวินัยอย่างเดียวเพราะเนื่องจากไม่มีความเสียหายนะครับ
ครับแล้วเราแจ้งทางวินัยไปแล้วเสนอแนะไปแล้วเนี่ยครับหน่วยรับตรวจเขาดำเนินการยังไงต่อกับเคสนี้อะครับ
ครับสำหรับการติดตามผลนะครับของการตรวจสอบก็ถือว่าเป็นนโยบายของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นนโยบายของผู้ว่าการตรวจแผ่นดินและคณะผู้บริหารของสำนักงานการตรวจแผ่นดินเพราะเนื่องจากการติดตามผลเป็นมาตรการและมีความสำคัญเพราะการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินจะสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์เกิดผลสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการติดตามผลเพื่อให้หน่วยรับตรวจปฏิบัติให้ถูกต้องตามวินัยการเงินการคลังสำหรับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคเพิ่งได้แจ้งผลการตรวจสอบหน่วยรับตรวจก็อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งยังอยู่ในการกำหนดระยะเวลาที่กำหนด 60 วันที่หน่วยรับตรวจต้องแจ้งผลดำเนินการให้ทราบ
ค่ะ
จึงยังไม่ได้รับแจ้งผลแต่อย่างใดครับซึ่งเข้าใจว่านะครับหลังจากนี้หน่วยรับตรวจต้องไปตั้งคณะกรรมการดำเนินทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทางสตง.ได้แจ้งไปครับ
อืมค่ะก็คือแนะนำเรียบร้อยแล้วหน่วยรับตรวจก็ต้องไปตั้งเป็นคณะกรรมการในการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป
ใช่ครับ
ค่ะงั้นสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยรับตรวจที่อยู่ในเครือข่ายของการปฏิบัติงานของภาครัฐนะคะที่สตงอยากจะฝากไว้รวมไปถึงมีอะไรที่อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับประชาชนด้วยเชิญเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณหน่วยรับตรวจทุกหน่วยนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจแผ่นดินทุกลักษณะงานนะครับในฐานะที่ผู้ตรวจสอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจแผ่นดินพ.ศ.
2561 และผมในฐานะของประชาชนคนหนึ่งนะครับผมขอฝากถึงหน่วยรับตรวจทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนกลางส่วนภูมิภาคหรือส่วนท้องถิ่นในการดำเนินการโครงการหรือแผนงานอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คำนึงถึงผลประโยชน์ต่อประชาชนต่อประเทศชาติเป็นหลักขอให้ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายข้อบังคับมติคณะรัฐมนตรีและแบบแผนการปฏิบัติราชการอย่างเคร่งครัดที่ทำแบบนี้เพราะเมื่อหน่วยรับตรวจหรือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติถูกต้องและรักษาวินัยการเงินการคลังแล้วเชื่อว่าจะเป็นเกราะป้องกันหน่วยรับตรวจและเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะครับส่วนในกรณีที่หน่วยรับตรวจมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจแผ่นดินพ.ศ. 2561 หรือกฎหมายวินัยการเงินการคลังของรัฐหรือในเรื่องที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนะครับหน่วยรับตรวจก็สามารถสอบถามเป็นหนังสือมาได้ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักงานการตรวจแผ่นดินที่จะต้องตอบให้ทราบครับนี่เป็นข้อฝากสำหรับหน่วยรับตรวจส่วนสำหรับประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินนะครับก็ขอให้มั่นใจว่าสำนักงานการตรวจแผ่นดินซึ่งมีหน้าที่ในการตรวจสอบเงินแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบรายได้ตรวจสอบการรับการจ่ายการใช้ประโยชน์การเก็บรักษาและการบริหารเงินซึ่งเงินทรัพย์สินสิทธิหรือผลประโยชน์ของหน่วยรับตรวจสำนักงานการตรวจแผ่นดินจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตรอบคอบโปร่งใสเที่ยงธรรมกล้าหาญปราศจากอคติและก็เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของสน.เราก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินในการช่วยกันดูแลรักษาเงินแผ่นดินถ้าหากท่านพบเห็นว่าหน่วยรับตรวจหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีการใช้จ่ายเงินที่ไม่โปร่งใสหรือไม่ถูกไม่ควรไม่เป็นไปประโยชน์ไม่มีประสิทธิภาพไม่คุ้มค่าก็ขอให้ท่านส่งหนังสือหรือเดินเข้ามายังสำนักงานการตรวจแผ่นดินซึ่งเราก็จะปกปิดรายชื่อท่านไว้เป็นความลับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันตรวจสอบไปพร้อมๆกันเพราะเงินแผ่นดินนั้นคือเงินของประชาชนทั้งชาติครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้สาระความรู้นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจสอบกรณีพิเศษโครงการก่อสร้างหอนาฬิกาประติมากรรมวงเวียนจากวิทยากรของเรานะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณสมพรภูมีผู้ช่วยผู้ตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่15นะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ฟังคะสำหรับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนั้นท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทั้งจากสื่อวิทยุรัฐสภาทั้งทางวิทยุนะคะหรือว่าทางสมาร์ทโฟนโดยใช้แอปพลิเคชัน TP Channel นะคะรวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ www.tpchannels.org และเราก็ยังมีช่องทางที่ท่านสามารถติดตามได้ผ่านเว็บไซต์ของสตงนะคะช่องทาง News Media ต่างๆอย่างเช่น YouTube Channel แล้วก็ Facebook Live ของสตง.
นะคะ ก็พิมพ์คำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเข้าไป
ครับ
เท่านั้นแหละค่ะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.เจอกันทุกๆวันพฤหัสบดี 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่ง วิทยากรของเราคุณสมพรภูมี คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง รวมถึงดิฉัน นันประภัสเฉลิมสินหิรัน ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์